Bikini News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะเจอกับเกี่ยวก้อยเช่นเดิมนะคะ ทุกวันนี้ค่ะเรามีโอกาสได้เจอกับรถยนต์นะคะที่มีการตกแต่งหรือว่าดัดแปลงมามากมายทีเดียวค่ะ แต่ทั้งหมดนั้นหรือว่าโดยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นรถที่ถูกตกแต่งโดยคงดีไซน์เดิมๆของรถเอาไว้ค่ะ แต่วันนี้นะคะเกี่ยวก้อยจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเจอหรือว่าไปชมนะคะกับรถยนต์ที่ถูกตกแต่งออกมาแบบใหม่ ซึ่งต้องบอกนะคะว่ารับรองค่ะว่าคุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมจะเดาไม่ออกเลยค่ะว่ารถคันนี้มันเคยมีหน้าตาก่อนหน้านี้เป็นยังไงค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
รถยนต์รุ่นดังกล่าวมีชื่อว่า ETV ค่ะ ซึ่งย่อมาจาก Extraterrestrial Vehicle มาพร้อมรูปร่างล้ำสมัยเป็นรถทรงคูเป้สี่ที่นั่ง ซึ่งออกแบบให้ลู่ลมด้วยรูปทรงแคปซูล ด้านหน้าติดตั้งไฟหน้าซีนอนพร้อมหลอด Daylight LED คั่นกลางด้วยกระจังหน้าทรงแหลมปราดเปรียว ด้านข้างออกแบบตัวถังปิดล้อรถ ใช้ประตูแบบปีกนก พร้อมช่องรับลมด้านหลัง ส่วนท้ายรถติดตั้งสปอยเลอร์พร้อมกับไฟท้าย LED รูปวงรีเต็มท้ายรถ ส่วนกระจกที่ใช้ก็เป็นแบบนิรภัย ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้เป็นอย่างดีค่ะ ภายในนั้นออกแบบได้อย่างสวยงามทันสมัย ราวกับว่าเป็นซุปเปอร์คาร์เลยทีเดียวค่ะ เบาะนั่งด้านหน้าออกแบบอย่างสปอร์ต ส่วนด้านหลังปูที่นั่งเต็มพื้นที่ เหมาะกับเด็กๆเป็นอย่างมากเลยค่ะ วัสดุที่ใช้จัดเต็มความหรูหราทั้งผ้าหนังอัลคันทารา และลวดลายจากวัสดุอลูมิเนียม คอนโซลหน้ายังติดตั้งระบบ Infotainment เต็มรูปแบบ สั่งการผ่านหน้าจอแท็บเล็ตขนาดใหญ่ได้ง่ายสุดๆไปเลยค่ะ ระบบเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์จากเชฟโรเลตขนาด 2,000 ซีซี supercharged ให้กำลัง 270 แรงม้า ออกแบบเพื่อให้สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเร็วอันโดดเด่นไปนะคะ นอกจากนี้ตัวรถยังสามารถปรับระดับความสูงของช่วงล่างได้อัตโนมัติได้ในหลาย ๆ โอกาสด้วยค่ะ อย่างเช่น เมื่อผู้ขับขี่กำลังจะขึ้นรถ ความสูงก็จะเพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถเข้าไปในตัวรถได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากขับรถด้วยความเร็วระดับหนึ่ง ช่วงล่างก็จะลดความสูงลง เพื่อลดการต้านลมค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับรถยนต์ดัดแปลงทรงแคปซูล ETV คันนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ได้เปิดจำหน่ายแล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์ eBay ในราคาเพียงแค่ 89,000 เหรียญสหรัฐเท่านั้นเองค่ะนะคะคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ได้เลยค่ะแล้วก็วันนี้หมดเวลาของเกี่ยวก้อยลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะ ชุดบิกินี่สวยๆนะคะจากบิกินี่แซนและก็สถานที่ดีๆแบบนี้ค่ะจาก C4 Motorsport แล้วจะเจอกับเกี่ยวก้อยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ